สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เต๋า
สวัสดีค่ะน้องอีท สวัสดีค่ะนะคะ แฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เต่ากับน้องอีทด้วยนะคะ
ค่ะ
ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะได้
จ้ะ
ลงคลิปได้ลงไลฟ์สดต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เต่ามากับน้องอีทนะคะ กับกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรา
ค่ะ
มาพร้อมกับรถกระบะนะคะ เชิงพาณิชย์
ค่ะ
รถที่ลูกค้ากำลังมองหาอยู่ อาชีพที่ไม่มีวันตกงาน อาชีพที่ไม่มีวัน
<chuckles>
อาชีพที่ไม่ต้องเป็นลูกน้องเขาไปตลอดชีวิต
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ เป็นรถกระบะเชิงพาณิชย์ตู้ cargo box นะคะวันนี้นะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะ ลูกค้า ก่อนอื่นแนะนำสถานที่ของโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ช่างภาพซูมเอาเสียงลงหน่อยช่างภาพซูมให้ดูนะคะว่ากฤษฎากู๊ดคาร์ของเราโชว์รูมรถมือสองครบวงจรนะคะ
ค่ะ
ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษก ถ้าลูกค้ามาจากพระราม2นะคะ โชว์รูมจะอยู่ซ้ายมือก่อนถึงเดอะมอลล์บางแคจะเจอป้ายสวยๆแบบนี้เลย โอ้โห ป้ายเราสวยจริงๆนะกฤษฎากู๊ดคาร์แบบแจ่มมากนะป้ายแจ่มมากค่ะ สีแดงเหลืองนะคะ ถ้ามาจากบางบัวทองมาจากตลิ่งชันนะคะ ลูกค้าสังเกตง่ายๆ จะอยู่ จะเจอเดอะมอลล์บางแคก่อนนะคะ ขับรถขึ้นสะพานข้ามแยกเพชรเกษม พอลงจากสะพานออกคู่ขนานตรงมาเรื่อยๆ จะเจอเกือกม้ากลับรถนะคะ
จ้ะ
กลับรถลงมาชิดซ้ายเข้าเต็นท์ได้เลยนะคะ ป้ายนี้เลยนะคะกฤษฎาของเรานะคะอ่ะน้องอีทฝากเบอร์นะคะ ฝากเบอร์ไว้หน่อย
ค่ะเบอร์โทรติดต่อนะคะใครสนใจที่จะมาออกรถกับโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะให้โทรมาเบอร์ 0832222203 ค่ะ
แล้วก็เบอร์พี่เต๋านะคะ 0811550400 นะคะ ถ้าสนใจอยากโทรเข้าเบอร์ส่วนตัวนะคะ เข้าเบอร์ส่วนกลาง หรือขอสายน้องนะคะ ขอสายน้องอีทขอสายเต๋านะคะ โทรได้เลยนะคะ เบอร์ที่ให้ไว้หน้าวอนี้เนาะ
จ้ะ
อ่ะมาเลยนะคะ เข้าเรื่องเลยนะคะ วันนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแดดจ้ามากวันนี้พี่เต๋าชอบมากเลยน้องอีทแดดแบบนี้
แดดจ้า โอ้โหพี่เต๋า
เพราะอะไรรู้ไหมเชื้อโควิดมันจะได้ตายเร็วๆ
จ้ะใช่แล้ว
มันจะได้ไปจากเราเร็วๆ ต่างจังหวัดไม่มีโควิดเพราะว่าแดดเขาแรงนะคะ กรุงเทพก็เหมือนกันนะคะ อากาศแบบนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงเซลล์นะคะ เซลล์รับได้ทุกอย่าง <laughs> เนาะอ่ะมาเข้าเรื่องเลย ใครกำลังมองหารถไปวิ่งน้ำแข็ง
จ้ะ
ใครกำลังมองหารถไปวิ่ง transport ไปวิ่งโลจิสติกนะคะ ความสูงไม่สูงมากนะคะเอาคันแรกเลยวันนี้นะคะ
ค่ะ
เสนอเป็น Toyota Revo ข้างๆน้องอีทเลย
ใช่แล้วค่ะ Toyota Revo
คันนี้นะคะ คันนี้นะคะ เต๋าจะบอกว่าดียังไงนะน้องอีท
จ้ะ
คันนี้เป็นรถ ตู้นะคะ ความสูงก็เดี๋ยวไปวัดอีกทีหนึ่งก็ไม่เกิน1.60 เมตรนะคะ
ค่ะ
แต่ รถเขาดีตรงไหนรู้ไหม1นะคะ ใส่ล้อผ่ามาแล้ว2เสริมแหนบ3ตู้ข้างในนะคะ
จ้ะ
ลูกค้าสามารถไปบรรทุกน้ำแข็งได้เลยนะคะ
จ้ะ
หลายคนกำลังมองหารถตู้เย็น ตู้ที่สามารถบรรทุกน้ำแข็งได้ โดยที่ไม่เอาความเย็นไม่เอาตู้แช่ ไม่เอาแอร์นะคันนี้เลยเป็น
ค่ะ
Toyota Revo ปี 2019 น้องอีท
จ้ะ Toyota Revo ปี 2019 เครื่องยนต์ 1.4 ค่ะ
2.4 ค่ะ
เอ้ย 2.4 ค่ะ ขอโทษค่ะ 2.4 ค่ะ มาในราคาแบบที่แบบเบามากพี่เต๋า
เบามาก
449,000 บาท เฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้นค่ะ
ถ้าเราจะไปเจอตู้นะคะ ลูกค้าไปซื้อรถนะคะ คันหนึ่ง Toyota Revo พร้อมตู้นะ
จ้ะ
ลูกค้าอย่าลืมนะ ได้แค่หัวนะคะ 400,000 กว่านะคะ แต่สำหรับกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราได้พร้อมตู้ที่สามารถไปบรรทุกน้ำแข็งได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
ไปบรรทุกขนของขนลังขนกล่องกระดาษขนอะไรก็ตามแต่ขนได้หมดทุกอย่างนะคะ คันนี้ 449,000 บาทเครดิตดีจัดได้เต็มรับดอกเบี้ยไปเลย 2.79
ค่ะ โอ้โห ดอกเบี้ยถูกมากพี่เต๋า
โคตรถูก ใช่แล้วน้องอีท
แล้วจัดได้แบบ ทุกธนาคารไหมคะ
เต็มเลย ทุกธนาคารไหมต้องดูลูกค้า
จ้ะ
เนาะลูกค้าสามารถ compare ธนาคารมาได้ว่าต้องการธนาคารไหนนะคะ
ค่ะ
ของเต๋ามีทุกธนาคารไม่ว่าจะเป็นธนาชาติเกียรตินาคินกรุงศรีไทยพาณิชย์
ค่ะ
ICBC CIMB และธนาคารอื่นๆ เราก็มีนะคะ มีมากกว่า 20 สถาบัน
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะมาดูคันนี้ ทั้งสวยไม่น้อยรถใหม่สภาพดีกิ๊บกิ๊บเลยนะคะ ที่สำคัญลูกค้าไม่ต้องไปเสริมเพิ่มเติมอะไรแล้วเนาะ
ของเราทำให้หมดเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะน้องอีทมาพร้อมกับแหนบมาพร้อมกับล้อผ่าช่วงล่างนะคะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างเบ็ดเสร็จเรียบร้อยลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ลูกค้าเอารถไปใช้งานได้เลย
ใช่แล้ว
นะอ่ะ Toyota Revo รุ่นนี้ปี
มา ดูกันด้านหน้าค่ะ
2019 นะคะ
มาดูกระจังหน้าของเขาค่ะ กระจังหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำแล้วก็มีโลโก้เป็นโครเมียม ตัดกับกระจังหน้า ให้ดู โลโก้เด่นชัด นะคะ มาดูไฟตาของเขา ไฟตาของเขานี่ก็จะเป็นแบบ ดวงใหญ่เนาะ เป็นดวงใหญ่มองเห็นถนนได้ชัดเจนเลย
ค่ะ
นะคะ ไฟตาของเขานี่คือแบบใหม่มากกริบมาก
ใช่ เพราะว่ารถสภาพป้ายแดงเลยคันนี้นะคะลูกค้ากิ๊บกิ๊บเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ใครที่กำลังหารถไปวิ่งน้ำแข็งเต่าแนะนำตัวนี้เลย เพราะว่าส่วนใหญ่จะเจอแต่รถตู้เย็นตู้แช่นะคะ
จ้ะ
ตู้ที่มีแอร์แต่คันนี้ทำตู้มาเรียบร้อยตู้พร้อมไปบรรทุกน้ำแข็งได้เลย
ค่ะ
นะคะอ่ะคันนี้รถสวยสภาพป้ายแดงยางใหม่นะคะ
มา จ้ะ
ลูกค้าได้ทั้งยางใหม่นะคะ สภาพดีเห็นไหมดอกยางยังเนี่ย
ยังแน่นๆยังไม่มีรอยหลุดอะไรออกไปเลยนะ
ยังแน่นหมดเลยน้องอีท ใช่แล้ว เรียกได้ว่าเอาไปคือพร้อมใช้งานได้เลยน้องอีทอ่ะมาต่อกันที่ตัวตู้มา
ใช่ค่ะ
ตัวตู้นะคะ อันนี้ถ้าเป็นรถตู้นะคะ ถังน้ำมันเขาก็จะมีตรงนี้นะคะ ถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีที่เปิดนะคะฝาถังน้ำมันอ่ะมาดูตรงช่วงล่างก่อนนะคะช่วงล่าง
ที่บอกว่าเสริมแหนบใช่ไหมคะพี่เต๋า
ใช่แล้วน้องอีท
จ้ะ
คันนี้นะคะน้องอีทเสริมแหนบมาประมาณ6เส้น
โอ้โห
เสริมแหนบ6เส้น6เส้นพอ6เส้นก็สามารถบรรทุกได้ประมาณ 3-4 ตันแล้ว
จ้ะ
นะคะ มาพร้อมกับล้อกระทะผ่า
ล้อกระทะผ่าใช่แล้ว
เพราะอะไรถึงต้องมีล้อกระทะผ่า
เพราะว่าเวลาเราบรรทุกค่ะพี่เวลาน้ำหนักเยอะๆ
อ่ะ ค่ะ
หนึ่งแหละมันก็จะไม่แบบไม่แตกไม่แบบชำรุด
อ่ะ
มันแข็งแรงทนทาน
ก็ สามารถที่จะทรงตัวได้ดีนะคะแล้วก็รับน้ำหนักข้างหลังตู้ได้
ใช่แล้วค่ะ ได้ใช่ค่ะ
นะคะ ล้อผ่าพร้อมนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ แหนบนะคะฉะนั้นลูกค้าเอาไปคือไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่แล้ว
คันนี้สภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งาน
ใช่แล้วค่ะ
มาดูหลังกระบะกัน
มาดูข้างในกันเลย
เราจะวัดให้ลูกค้าดูเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการความสูง แล้วก็เน้นความสูงของตัวรถ
จ้ะ
ตู้คาร์โก้บ็อกคันนี้นะคะ
โอ้โหเปิดมานี่แบบ ยังใหม่
นี่น้องอีฟที่พี่เต๋าอธิบายเนาะ
จ้ะ
ว่าทำไมรถคันนี้ถึงสามารถไปบรรทุกน้ำแข็งได้นะคะคันนี้นะคะนี่เห็นไหมที่เสริมมาเนี่ยก็คือสามารถรองรับนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เขาเรียกว่ารักษาอุณหภูมิของน้ำแข็งได้
จ้ะ
แล้วตัวตู้ข้างๆนะคะอัดโฟมมาแน่น
ใช่แล้วค่ะ
แน่นพอที่จะสามารถที่จะบรรทุกน้ำแข็งได้ แล้วข้างในจะมีร่องที่ระบายน้ำนะคะอ่ะซูมเข้าไปดูเนาะที่ระบายน้ำนะ
ค่ะ
ถ้าเราใส่น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งหยดไปที่ระบายน้ำมันก็จะมีรูนะคะ อันนี้มีรูทั้งสองข้างเลยนะคะ ส่วนความสูงของตู้ เดี๋ยวพี่เต๋าจะให้วัดให้ดูเลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คันนี้เป็นตู้คาร์โก้บ็อกซ์พร้อมบรรทุกน้ำแข็งได้เลยนะคะ
จ้ะ
ความสูงของตู้จะอยู่ที่
เมตร50
ประมาณเมตร 40
เมตร 40
คันนี้สูงเมตร40ภายในตู้นะคะ วัดจากภายในตู้นะคะ วัดจากภายในตู้เมตร40นะคะความสูงของตู้ก็คือเมตร40แล้วก็ความกว้าง
ค่ะ ความกว้างมาดูความกว้างของเขา
ยาวเลยค่ะน้องอีทเอาไปอีกค่ะ
อ่า
เมตร70
ค่ะ
เมตร70หักออกอย่างละ5เซนก็จะเหลือที่เมตร60 ความสูงเมตร40ความกว้างเมตร60เมตร60คือเตาวัดเตาหักออกแล้วนะ
ค่ะ
เพราะว่าความหนาของตู้เขาอัดโฟมมาเพื่อให้เราได้ไปบรรทุกน้ำแข็งได้
ใช่แล้วค่ะ
หรือว่าลูกค้าจะไปบรรทุกผักบรรทุกปลาบรรทุกหมูเห็ดเป็ดไก่ก็ได้
ใช่
ในช่วงระยะเวลาสั้นๆที่ไม่ต้องรักษาอุณหภูมิ
จ้ะ
นะคะฉะนั้นตู้นี้นะคะ ลูกค้าสามารถบรรจุน้ำแข็งได้
ค่ะ
เนาะ ราคาเท่าไหร่นะคะน้องอีทแจ้งราคาอีกครั้ง
449,000 บาทค่ะพี่เต๋า อ่า
ลูกค้าต้องยังไงคะถึงจะออกรถคันนี้ได้
ลูกค้าไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะคะ ไม่ว่าจะทำโรงงานค้าขายอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถออกได้ ก็จะมีเอกสารที่จะต้องออก เอกสารที่จะต้องมีนะคะ จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน
ค่ะ
statement ย้อนหลัง 6 เดือน
ค่ะ
แล้วก็สลิปเงินเดือน
ค่ะ
นะคะ
หรือว่าลูกค้ากลุ่มอื่นๆนะคะ ที่ว่ารายได้ไม่ชัดเจนก็สามารถออกรถกับกฤษฎากู๊ดคาร์ได้เหมือนกันนะคะ
จ้ะ
สวัสดีคุณซืนวานนะคะ สวัสดีคุณทอยทอยเพิ่งทำงานได้6 เดือนออกได้ไหมคะได้ค่ะ ได้ค่ะทำงานได้6 เดือนออกได้นะคะ ลูกค้าก็จัดเอกสารมาได้เลยนะคะ
ค่ะ
คุณลลินนะคะ คุณลลินบอกทักทายค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ นิดนึงเนาะลูกค้าท่านใดเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
นิดนึงอ่ะสำหรับคันนี้ Toyota Revo ปี 2019 เครื่อง 2.4 นะคะ ตู้1เมตร40 นะคะ ความสูงเนาะก็ตู้สามารถบรรทุกได้หมดเลยน้ำแข็งหรือว่าจะไปบรรทุกกระดาษบรรทุกลังบรรทุกเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆก็ได้นะคะแต่ความสูงไม่สูงมากเท่าไหร่นะ
อ่า
สูงแค่เมตร40เนาะแล้วก็มาพร้อมกับพวกไฟอะไรก็ครบนะคะ ไฟบนไฟล่างครบหมดเลยนะคะ
จ้ะ
อุปกรณ์พวกนี้สำคัญมากเนาะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูสภาพภายในนะคะ
เรามาดูภายในกันค่ะ
คันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะคะ คุ้มจริงๆนะคะ ราคา 449,000 บาทนะคะ ปี 2019
ค่ะ
รถถือว่าใหม่มากนะคะ เราซื้อไปเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะอ่ะมาดูสภาพภายในนะคะ สภาพภายในสวยแล้วก็ใหม่มากนะคะ เดิมๆนะคะคันนี้ภายในเป็นสีดำนะคะ โทนดำแล้วก็เครื่องเสียงมีหน้าจอนะคะ ที่สำคัญคันนี้ไมล์อยู่ที่ 65,000 นะคะ ไมล์น้อยใช้น้อยลูกค้ารักษามากนะคะ ใช้ดูแลรักษาใช้ขับเองนะคะ คันนี้คุ้มตรงที่ว่ามันได้รถที่สามารถไปวิ่งน้ำแข็งก็ได้นะคะ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่หารถวิ่งน้ำแข็งก็จะเจอเป็นรถตู้แช่ แต่สำหรับคันนี้นะคะ ได้ตู้ที่สามารถไปบรรทุกน้ำแข็งได้โดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อตู้แพงๆ
ค่ะ
ตู้แช่ คันนี้เราสามารถเอาไปวิ่งได้เลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นล้อผ่าไม่ว่าจะเป็นเสริมแหนบนะคะ ลงเล่มลงทะเบียนจดภาษีจดถูกต้องทุกอย่างนะคะ ลูกค้าก็เอาไปใช้งานได้เลยนะคะวิศวกรออกหนังสือรับรองให้หมดนะคะคันนี้สภาพสวยแล้วก็เดิมๆมากไปกันได้เลย
ค่ะ มาดูเครื่องยนต์กันค่ะเรามาดูเครื่องกันเลย
นะคะ มา ได้ค่ะ
ว่ามันใหม่แค่ไหน
เดี๋ยวเราเปิดเครื่องไว้รอเลยนะคะนี่นะคะ
จ้ะ
Toyota Revo 2.4 ปี 2019 คันนี้เครื่องเดิมสภาพป้ายแดงนะคะ เครื่องยังแห้งๆอยู่นะคะ สามารถเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ ไมล์ 65,000 โลนะคะคันนี้ ราคา 449,000 บาท ลูกค้ามีเครดิตจัดได้เต็มรับดอกเบี้ยไปเลย 2.79 ค่ะ
โอ้โหถูกมากเลยดอกเบี้ย
เห็นไหมเห็นสภาพไหมน้องอีทคือมันคุ้มตรงที่ว่ามันได้น้องอีทเอาลง พี่เต๋าไม่ถือของเยอะจังเลย
เอาลง
มันได้สภาพตรงที่ว่า รถมันเป็นตู้ที่อัดโฟมมาแล้วแล้วสามารถไปวิ่งน้ำแข็งได้นะคะ
ค่ะ
ลงเล่มทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะจดเสริมแหนบเสริมล้อผ่า
ค่ะ
เรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะคันนี้ Toyota Revo ปี 2019 เครื่อง 2.4 ความสูงของตู้เมตร
ค่ะ
40สำหรับลูกค้าที่ไปใช้ความสูงไม่สูงมากแนะนำคันนี้นะคะวิ่งหมูเห็ดเป็ดไก่วิ่งได้หมดวิ่งน้ำแข็งได้หมดนะคะ
ใช่แล้ว
คุ้มจริงๆนะคะอ่ะแล้วมาอีกคันหนึ่ง
จ้ะ เรามาดูอีกหนึ่งคัน
ไป
เป็นIsuzu D-Max นะคะ เครื่อง 2.5 ค่ะ ปี 2013 ค่ะพี่ มาในราคาหน้าร้านจะตั้งอยู่ในราคา 369,000 บาทเฉพาะไลฟ์สดนี้นะคะ
ค่ะ
339,000 บาท
ลดเยอะจริงๆนะคะจากราคา
จ้ะ
369,000 บาท คันนี้ Isuzu D-Max เครื่อง 2,500 All New นะคะ
จ้ะ ค่ะ
เหลือเพียง 339,000 บาท จัดเต็มจัดเกินจัดได้หมดนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เลยนะคะ
ค่ะ
คันนี้สำหรับลูกค้าที่ใช้ตู้แห้งนะคะ ไปวิ่ง transport ไปวิ่งโลจิสติกนะคะ ไปทำเกี่ยวกับวิ่งขนส่ง
ค่ะ
คันนี้ใช้ได้เลย
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
นะคะ ราคาเพียง 339,000 บาทมาพร้อมกับความสูงของหลังคาที่สูงประมาณเกินเมตร 70
ประมาณ2 เมตร 10ค่ะพี่เต๋า
เดี๋ยวเราวัดให้ดูตรงๆเลยว่าวัดให้ดูแบบจริงจังเลยรถทุกคันที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ
ใช่
เต่าและทีมงานหรือเซลล์ทุกท่านนะคะ จะมีนะคะ นี่สายวัดมาพร้อมกับสายวัดเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ลูกค้าเป็นการเสียเวลา
ใช่แล้วค่ะ
นะคะถ้าเสียเวลาลูกค้าโทรมาปุ๊บความสูงเท่าไหร่เราต้องตอบได้นะคะฉะนั้นใครมองหารถตู้
ค่ะ
cargo box นะคะรถตู้สแตนเลสรถตู้อะไรก็ตามแต่นะคะกฤษฎากู๊ดคาร์เรามีทุกตู้นะคะ สนใจรีบทักกันมาได้เลยค่ะ
ค่ะ
มาดูสภาพกันน้องอีท
จ้ะเรามาดูกระจังหน้ากันค่ะ กระจังหน้าของเขานะคะจะเป็น สีเทา แล้วก็มีโลโก้เป็นโครเมียมนะคะส่วนตัวรถจะเป็นสีขาว เป็นสีขาวโอโม่นะคะ ไฟตาของเขานะคะก็จะดวงใหญ่ ก็เป็นสไตล์ของ Isuzu อยู่แล้วนะคะ ไฟตาแบบนี้ จ้ะมาดูในส่วนของล้อค่ะ ล้อของเขาก็จะมาในแบบ ล้อโรงงาน
ใช่ค่ะ เดิมๆนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Spark นะคะ เป็นล้อเดิมเลยนะ
จ้ะ
อ่ะคันนี้สวยนะคะ สภาพตู้ก็สวยสวยแล้วก็ใหม่มากนะคะ เสริมแหนบมาเรียบร้อยนะคะ
จ้ะ
คันนี้ไม่ต้องเสริมล้อผ่าเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาไม่ได้บรรทุกหนักนะคะ
ค่ะ
อันนี้ลูกค้าเอาไปก็สามารถไปเสริมล้อผ่าได้นะคะ ล้อผ่าก็ไม่กี่ตังค์เนาะหรือว่า
ใช่แล้ว
ใครเห็นรถแล้วแต่จำเป็นต้องใช้ล้อผ่านะคะ คุยกับเราได้
ใช่ค่ะ
เนาะเดี๋ยวเรามีแถมมีอะไรกันก็ว่ากันไปเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าบางคันเนี่ยเจ้าของเดิมเขาไม่ได้ใช้บรรทุกหนัก มันก็อาจจะไม่ต้องมีล้อผ่ามามีแค่เสริมแหนบอ่ะมาถึงกับตัวตู้นะคะ
ค่ะ
ตู้ cargo box นะอ่ะน้องอีฟเปิดเลยนะคะ ความสูงของตู้เท่าไหร่เดี๋ยววัดให้ดู คันนี้ตู้สวยแถมยังมีหัวหมกอยู่ข้างหลังด้วยนะคะเขาเรียกว่า
อ่าฮะ
หัวของตู้นะคะ ตรงนั้นเจาะแล้วก็สามารถขนของได้ใส่ของได้
ค่ะ
บางทีเราไปต่างจังหวัดมีเสื้อผงเสื้อผ้าหรือว่ามีอุปกรณ์อะไรเกี่ยวกับที่ต้องใช้งานนะคะ เพราะว่ารถพวกนี้เอาไปเราสามารถนอนได้
ค่ะ
เราพักอยู่ในนี้ได้นะคะ
ค่ะ
ก็มีที่ยื่นออกไปมันก็จะไม่เกะกะ แล้วก็ขนของได้เยอะนะอ่ะเดี๋ยวมาวัดความสูงกันน้องอีทขึ้นไปเลย
ใช่แล้วค่ะ
ความสูงภายในตู้นะคะสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้วัดได้ 2 เมตรนะคะน้องอีทอ่ะขึ้นไปอีกได้ไหมขึ้นไม่ได้แล้วขึ้นไม่ได้แล้วก็อยู่ที่
หมดแล้ว
2 เมตรนะ
2 เมตรอ่า
คันนี้ความสูงของตู้นะคะ วัดจากที่น้องอีทยืนนะคะ จนถึงหลังคา 2 เมตรนะคะอ่ะลงมาเลยค่ะ นะคะ ความสูงของตู้ 2 เมตรเนาะความกว้างของตู้อยู่ที่เมตร 80โอ้ยแม่ ความกว้างของตู้อยู่ที่เมตร 80นะคะ ความกว้างของตู้อยู่ที่เมตร
จ้ะ
80ถือว่าสูงพอสมควรสำหรับลูกค้าที่จะไปวิ่งโลจิสติกวิ่ง
ค่ะ
เกี่ยวกับกรมขนส่ง เกี่ยวกับการขนส่งนะคะ
ใช่แล้ว
เอาไปแบบขนได้เยอะ
ขนแบบ ขนของแห้งไม่ว่าจะเป็น ลังหรือว่าเป็นส่วนของพวกเอกสาร
ค่ะ
ใช่แล้ว
นะคะ ไม่ว่าจะวิ่งเคอรี่วิ่งลาซาด้าอะไรก็ตามแต่คันนี้ขนของได้เยอะนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ พื้นตู้นะคะพื้นตู้ลูกค้าเก่าทำมาแบบสวยงามมากนะคะทำมาแบบเพื่อรองรับเวลาเราขนของนะคะ เวลาเราเลื่อนของเคลื่อนย้ายของจะได้ไม่เป็นรอยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
กันรอยกันกระแทกกันไหลกันลื่นกันได้หมดเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
Isuzu D-Max เครื่อง 2.4 ปี 2013 ราคาโปรโมชั่น 339,000 บาท
ค่ะ
339,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 6,300 บาท 72 เดือนผ่อนได้นานสุด 84 เดือนค่ะ
จ้ะ
ไป เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้านะคะ เราจะบอกว่ารถตู้ cargo box อ่ะเราส่วนสำคัญที่สุดก็คือความสูง
ค่ะ
นะคะ ความสูงของตู้ยี่ห้อตู้นะคะ แล้วก็ พวกช่วงล่างว่าทำอะไรมาบ้างเนาะทำช่วงล่างอะไรมาบ้างทำเกี่ยวกับอะไรนะคะ แล้วลูกค้าเอาไปคุ้มไหมกับการลงทุนนะคะเต๋าบอกได้เลย
จ้ะ
Isuzu D-Max คันนี้ คุ้มมากกับการลงทุน ลูกค้าดูราคาเก่า 369,000 บาทนะคะ เต๋าจัดโปรโมชั่นเหลือเพียง 339,000 บาท
ใช่แล้วค่ะ
จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 ต้นๆ ลูกค้าเอาไปวิ่งงานเนี่ยเงินเหลือๆเลยนะคะสำหรับคันนี้
ค่ะ
นี่สตาร์ทชึกเดียวติดนะคะแล้วสภาพภายในเขาใหม่มากนะขอบอกนะปี
สตาร์ทชึ่งเดียว
2013 All New รุ่นนี้สภาพภายในไม่มีริ้วรอยรถสวยรถเดิมนะคะเครื่องเสียง Isuzu ของเดิมเลยนะคะเล่น MP3 ได้เล่นได้หมดนะคะเล่น MP3 เล่นเพลงฟังเพลงได้หมดเนาะถ้าลูกค้าสนใจรีบทักเลยเพราะว่าต่อจัดโปรโมชั่นอยู่จาก 369,000 บาทเหลือ
ค่ะ
339,000 บาท
โอ้โห
เนาะ
ลดลงมาตั้ง30,000เลยนะพี่เต๋า
ใช่แล้วน้องอีทโคตรถูกเลยแล้วก็รถสวยด้วยตัวถัง
จ้ะ
body สวยนะคะ ใส่ตู้มาพร้อมจดทะเบียนลงเล่มเรียบร้อยนะคะเสริมแหนบมาแล้วเนาะ
จ้ะ
นี่นะคะเครื่องสวยมากเครื่องสวยมากนะคะเป็นเครื่อง
เอ้า
2,000 นี่ 2,500 นะคะเป็นเครื่องเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะคะตัวนี้เครื่องสวยเครื่องแห้งเครื่องเดิมหมดเลยเนาะสภาพสีก็สีเดิมทั้งคันเลยคันนี้
จ้ะ
สวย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 นะคะลูกค้าแล้วโปรโมชั่นด้วยจากราคา 369,000 บาทปิดเลยค่ะน้องอีทเนาะสำหรับ Isuzu คันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max รุ่น All New ปี 13 ราคา 339,000 บาทความสูงของตู้ 2 เมตรนะคะ
จ้ะ
ความกว้างเมตร 80 ความยาว2 เมตร 40 ใครที่จะหาตู้สเปคนี้นะคะทักเต่ากับน้องอีทมาได้เลย
ได้เลยค่ะ
เนาะ สองคันสำหรับวันนี้ตู้คาโก้บ็อกเราไม่ได้มีรถแค่นี้เนาะเรามีรถให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 500 คันนะคะทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะอยากได้สเปคไหนโทรหาเต๋าหรือน้องอีทได้นะคะตามเบอร์ที่ให้ไว้
ค่ะ ค่ะ
เนาะหรือว่าลูกค้านะคะยังไม่ถูกใจคันนี้2คันนี้ลูกค้าสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจกฤษฎากู๊ดคาร์
จ้ะ
หรือว่าช่องทางอื่นของกฤษฎากู๊ดคาร์ได้นะคะกดไว้ก่อนเผื่อมีรถสวยๆเข้ามาก็จะได้คลิกเลยว่าชอบคันไหนก็ดูเป็นคันนั้น
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งบริการของเรานะคะจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะสำหรับกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ลูกค้าเป็นไงไม่มีเวลามาดูรถ
ลูกค้าไม่มีเวลามาดูรถนะคะของเราจะมีบริการส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
โอ้โหนะคะบริการของเราไม่ใช่เพิ่งเกิดมานะคะเป็นบริการที่มีมาตั้ง10
จ้ะ จ้ะ
กว่าปีแล้วนะคะฉะนั้นลูกค้าขาไม่ต้องกังวลมาดูรถไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆนะคะเรามีบริการขับรถไปให้ดูถึงหน้าบ้านเลยนะคะแล้วก็ดูเสร็จถ้าจัดไฟแนนซ์ผ่านเราก็ขับรถส่งฟรี2 รอบ 3 รอบอันนี้คือบริการของเรานะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลเนาะไม่เสียเวลาทั้งลูกค้าแล้วก็เรานะคะเป็นบริการของเราเองนะคะสำหรับวันนี้ขอฝากเบอร์ไว้อีกรอบนึงค่ะน้องอีทค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะติดต่อได้ที่ 222203 ค่ะ
แล้วก็เบอร์พี่เต๋านะคะ 0811550400 นะคะ สนใจรถยนต์มือสองครบวงจรติดต่อกฤษฎากู๊ดคาร์ที่นี่ที่เดียวมีรถให้เลือกมากกว่า
จ้ะ
500 คัน
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เต๋ากับน้องอีทแล้วก็ทีมงานกฤษฎากู๊ดคาร์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันใหม่
ค่ะ ค่ะ
ในไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ